ตอนที่ ห้าสิบสาม ผ้าห่มกับแก้วสองใบ ดูเหมือนพวกเขาจะผ่านมาทางนี้นะ ดูจากที่บริเวณนี้ หิมะยังไม่ได้ทับถมจนสูงมาก พวกเขาก็คงจะเพิ่งออกไปได้ไม่นานนะคะ พวกเราจะไล่ตามพวกเขาทันไหมคะ พวกเราน่าจะไล่ตามทัน ถ้าพวกเราขี่ม้าทั้งวันโดยไม่หยุดพักเลย ยังไงยังไงก็มีทางเข้าเพียงแค่ทางเดียวอยู่แล้ว ดังนั้น พวกเราจะรีบมุ่งหน้าไปที่ประตูใหญ่ตามแผนกันเลยดีกว่า คุณเคยเล่าว่า ประตูนั่นมันถูกปิดผนึกโดยเวทมนต์ของตระกูลเฮสเวลใช่ไหมคะ ใช่แล้ว ฉันควรจะสบายใจที่ยังมีเวทมนต์ปิดผนึกคอยขวางทางไว้อยู่นะคะ แต่ว่า ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย ไม่สบายใจหรอ ก็ เออ ฮ่าฮ่าฮ่า แหม คุณอาจจะเรียกว่าเป็นลางสังหรณ์ก็ได้ค่ะ ฉันรู้สึกว่า คู่คลั่งรักทั้งสองคนนั้นน่าจะผ่านผนึกของประตูใหญ่เข้าไปได้แล้วนะคะ หยุดคาดเดาจนเกินงามแล้วรีบออกเดินทางกันดีกว่า ค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ ว้าฮ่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 า ทั้งหมดเป็นของฉัน แต่ว่าเธอใช้ของพวกนั้นไม่ได้ทุกอันไม่ใช่หรอ ชี้ขัดอารมณ์ฉันทำไม ฉันรู้อยู่แล้วย่า จ้า จ้า ผมขอประทานอภัยด้วยครับ ฉันก็รู้ว่าคนแคระโบราณมีร่างกายที่ใหญ่นะ แต่ว่า ไม่มีอันไหนที่ฉันใช้ได้เลย อุปกรณ์ทุกอย่างมันใหญ่เกินไป ทั้งๆที่มีของเยอะแยะมากมายขนาดนี้ น่าเสียดาย นั่นน่ะสิ แล้วหมวกนี่มันคืออะไรนะ ฉันนึกว่ามันเป็นแค่อุปกรณ์ประกอบฉากในเกมเท่านั้น ฉันเลยไม่เคยสนใจมันเลย ข้างในหมวกมันเขียนว่า หมวกนิรภัย อ๋ออ๋อ ก็สมเหตุสมผลอยู่นะ Frost and Will เป็นเมืองใต้ดิน ดังนั้นก็คงต้องมีการสำรวจเมืองและขยายเมืองไปด้วยแหละเนาะ ใช่ เอ๊ะ แต่นี่มัน อะไรหรอ แค่มองแป๊บเดียวก็บอกได้เลยว่า ค่าสถานะการป้องกันของมันต้องสูงสุดๆเลย จะทิ้งไว้ที่นี่ก็แอบเสียดายแฮะ ไม่ ฉันไม่สวมอะไรแบบนี้หรอกนะยะ เฮ้อ ทำไมล่ะ เธอคิดว่าจะใส่ได้ไม่พอดีหรอ แต่พวกเราก็คงทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นไม่ได้หรอก ยอมใส่ใส่ไปเถอะ เรื่องขนาดเป็นประเด็นที่จะตามมาทีหลังนะ แต่นายจะให้หญิงสาวแสนสวยอย่างคอเดเลีย เชส ต้องมาสวมใส่อะไรแบบนี้ได้ยังไงกันยะ หลงตัวเองชะมัด ปล่อยให้โดนมอนตบตุยเย่ไปเลยดีไหม แต่ยังไงยังไงมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งจำเป็นขนาดนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นอ่านปากของฉันนะว่า ไม่เป็นไร ตอนเล่นเกม ฉันก็แทบไม่เคยสวมอะไรพวกนี้เลย ดังนั้น ฉันจึงไม่จำเป็นต้องใช้มันที่นี่เหมือนกันแหละน่าเนาะ ไอเทมระดับสี่ดาว หอกทรงพลัง อาวุธหอกจากซีรีส์อาวุธทรงพลัง ใช้คมหอกชาร์จ แล้วยิงพลังจิตออกไป ใช้ได้แค่หนึ่งครั้ง จ้า เอาไอเทมไปสักห้าอันแล้วกัน ฉันชอบช่วงเวลาแบบนี้จังเลย อุปกรณ์จำเป็นสำหรับทั้งครอบครัว กระเป๋ามิติสำหรับเก็บของ ไอเทมระดับสามดาว กระเป๋ามิติ กระเป๋าที่สามารถเก็บของที่ใหญ่กว่าขนาดของมันได้ถึงสามสิบเท่า เธอทำอะไรของเธอ ฮี่ฮี่ฉันกำลังทำท่าทางเหมือนยูทูบเบอร์อยู่ไง เหมือนใช่ไหมล่ะ แหมแหม เดี๋ยวเธอก็คงจะได้ปุ่มทองในเร็วๆนี้แล้วละมั้ง เอาล่ะ พวกเราคงไม่ได้ลืมเอาอะไรไปใช่ไหม ใช่ พวกเรามุ่งหน้าไปหาดอกแสงตะวันสะพรั่งที่ชั้นเจ็ดตอนนี้ได้เลย อะไรนะ พวกเราจะไปที่ชั้นของดอกไม้แสงตะวันสะพรั่งเลยหรอ เออ ใช่ พวกเรายังไปไม่ได้นี่นา มีมอนให้ฟาร์มนี่
มีมอนให้ฟาร์มนี่
ต้องไปเก็บอีเอ็กซ์พีก่อน
ต้องไปเก็บ อี เอ็กซ์พีก่อน
บทสนทนาคุ้นๆนะ นั่นสิ นั่นสิ ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะสามารถบอกได้เลยว่า พวกเราไม่ใช่พวกบ้าเกมเลยเนาะ เมื่อนานแสนนานมาแล้ว ผู้ปกครองฟรอสเอนวิลคนแคระโบราณ ได้แช่แข็งบ้านเกิดเมืองนอนของตน ด้วยสาเหตุเพราะกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เลวิเอธาน ผู้ซึ่งได้ครองบัลลังก์ของพรีเอดิส ได้ summon สัตว์อสูรเข้ามาในเมืองใต้ดิน อสรพิษขาว การต่อสู้กับสัตว์อสูรที่สามารถทำให้ร่างกายกลายเป็นอัมพาตได้เพียงแค่จ้องตาเท่านั้น ทำให้มีคนแคระเหลือรอดเพียงแค่สามคน พวกเขาจึงตัดสินใจเลือกแช่แข็งดินแดนนี้ โดยระเบิดเวทมนต์ออกมาใส่เมืองที่กำลังจะถูกทำลายอย่างช้าๆ เป็นการตัดสินใจเลือกระหว่างการล่มสลายของบ้านเมือง หรือเผ่าพันธุ์ของตน เป็นการตัดสินใจที่น่าเศร้า แต่ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจเยี่ยงวีรบุรุษ จึงทำให้อสรพิษขาวยักษ์เข้าสู่การหลับไหลในสถานที่นี้เป็นพันๆปี โอ้ย ฉันก็รู้แหละว่าเขาระเบิดพลังเวทมนต์ออกมาจากที่นี่ แต่ว่านี่มันจะไม่หนาวกันไปหน่อยหรอ ช่วยไม่ได้นี่นา เพราะมันจำเป็นต้องทำให้ห้องนี้มีอุณหภูมิต่ำแบบนี้ตลอดไป จะได้ทำให้สัตว์เลือดเย็นที่ตัวใหญ่ขนาดนั้นยังจำศีลต่อไปได้ สถานที่ปัจจุบัน Frost Anvil ชั้นที่เจ็ด ดีเลย มันกำลังหลับ ถึงแม้ว่านะ ในช่วงเวลาที่ดอกแสงตะวันสะพรั่งผลิบาน พลังของดอกไม้จะปลุกให้มันตื่นขึ้นมาในทันทีก็เถอะ ก็หมายความว่ามันจะหลับลึกแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าดอกแสงตะวันสะพรั่งจะบานสินะ ฉันคงไม่ต้องบอกส่วนที่เหลือให้นายรู้หรอก ใช่ไหม จ้า นี่เป็นโอกาสที่จะได้กินมันสดๆไง นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่า จงจำศีลไปตลอดชีวิตของแกเถอะ ไม่ต้องตื่นขึ้นมาอีกแล้ว ฟาร์มดีๆ จากไอเทมฟรีๆ นี่มันเลิศมาก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว อสรพิษขาวที่ทำให้เมืองฟรอสเอนวิลทั้งเมือง เข้าสู่ช่วงเวลาอันเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ กลับตายอย่างปริศนา งูน้อยขาวขาวงูน้อยขาวหินมานาจ้าหินมานา อ้อ ดูสินั่นไง ดอกแสงตะวันสะพรั่ง มันจะผลิบานตอนเที่ยงคืนวันนี้ใช่ป่ะถ้านายกินเข้าไป มันจะช่วยรักษาโรคก้าวเส้นลมปราณหยินอุดตันของนายจนหายขาดเลยใช่ไหม ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้ช่วยรักษาให้หายขาดขนาดนั้นแต่ฉันมั่นใจว่ามันจะช่วยรักษาอาการได้เกือบทั้งหมดแหละ อืม ฉันอยากให้มันผลิบานเร็วๆจัง อะไรฟ้าทำไมหัวใจของฉันมันถึง หรือฉันคิดไปเองกัน เอาล่ะเกี่ยวกับหินมานาของอสรพิษขาว หืมทำไมหรอ เราเอามันไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยหรอ มันเป็นเพียงไอเทมไร้ประโยชน์ที่ขายได้ราคาสูงในเกมเท่านั้นนี่ ไอเทมระดับหนึ่งดาวหินมานาขาวหินมานาจากสัตว์อสูรของกษัตริย์โบราณเลวิเอธานมันบรรจุพลังเวทของเดมอนเอาไว้ ใช่เพราะมันมีพลังของเดมอนอยู่ด้วยเลยเป็นพิษต่อคนทั่วๆไป แต่ว่ามันก็แค่เป็น setting ในเกมเท่านั้น คอร์เดเลียถ้าเป็นเธอแล้วก็ เธอน่าจะดูดซับพลังของมันได้นะฉันหรอ ถูกต้องเพราะเธอได้ครอบครองพลังของแม่มดซึ่งมีต้นกำเนิดจากเจ้าแห่งเดมอนไง